เพื่อนเอ้ย ข้าวไม่มี ข้าวไม่ได้หุง ปกติยายหุงข้าวหม้อหนึ่ง ยายกินสองรอบสามรอบอะเนาะ ก็เลยลืม เนี่ย ขนมจีนเหลือ กินอันนี้ก่อน แล้วรอข้าว ข้าวไปกินกับ ลืมไปแกงส้ม มีแกงส้มเหลืออยู่ นี่ได้แล้ว เดี๋ยวหุงข้าวสุกจะกินกับแกงส้ม ตอนนี้จะตำถั่วแค่นั้นแหละ กินกับขนมจีน รอ อันนี้ก็พริกทอด พริกย่าง ย่างเสร็จแล้วก็โรยรสดี โอ้ย เพื่อนๆ เอ้ย อร่อย นี่อุ่นแกงส้ม เอากุ้งมาใส่หน่อยนึง ว้า ตำถั่วเสร็จแล้ว แล้วยายจะเอาขนมจีนใส่ไปตำด้วยเลย กินรอ กินรอ ง่ายๆ สไตล์ยายตะ นี่ โอ้ย แค่นี้ก็ไม่ใช่จะอิ่มแล้วบ่นี่ นี่เพื่อนๆ เด้อ มาเด้อ ตำถั่วราดขนมจีน แค่นี้ก็ได้อาหารอร่อยๆ กินแล้ว นี่ <laughs> โอ้ย พี่หมื่นจามแล้ว แกงส้มรอข้าว ไปกินรอข้าวกัน สวัสดีจ้า มาเลยจ้า มาเลยจ้าเพื่อนๆ มาเด้อ ว้าย <laughs> เมนูง่ายๆ แต่อร่อย <laughs> ง่ายๆ เร็วๆ เร่งรีบ แค่นี้ก็จะอิ่มอยู่แล้ว ยายตำใส่หอยดอง อร่อย ใส่หอยดอง อร่อยหรือหิวก็ไม่รู้ เริ่มแก่แล้ว วันนั้นอร่อยกว่า วันนี้รู้สึกว่ามันจะเหนียวนิดนึง จริงๆ นะ ถ้าปลูกเองถึงจะรู้ ถ้าเราซื้อเขาบางทีก็แก่มั่งอะไรมั่ง ถ้าเราปลูกเอง เราก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆ เก็บตอนไหนกินตอนไหน ต้องให้มันอ่อนกว่านี้นิดนึง ไม่ได้คิดว่าจะตำนะ เก็บมากินเล่นๆ ไปสองฝักนั่นเนี่ย <laughs> ให้พี่เหมือนชิมก็ไม่ชิม ชิมถั่วสดๆ ได้ยินเสียงแมว ไม่ต้องกินแล้วข้าว เดี๋ยวพาชิมพริกสเปน ยังร้อนอยู่ปะ นุ่มอร่อย ไม่เผ็ดนะคะ ถ้ามันแก่มันจะเผ็ด แต่ถ้าอ่อนๆ อย่างนี้ไม่เผ็ด มันก็จะคล้ายๆ พริกหยวก แต่ว่าพริกหยวกมันหนา อันนี้มันไม่หนา ยายได้กินทีเดียวติดใจจนต้องหาเมล็ดมาปลูก ที่เยอรมันไม่ค่อยมี จะมี ประเทศสเปน ปีที่แล้วเอาเมล็ดไปปลูกเมืองไทย มันก็ออกลูกนะ แต่หนอนเจาะ ข้าวสุกฉันอิ่มพอดีเลยจ้า <laughs> ข้าวสุก ข้าวสุกอิ่มพอดีเลยจ้า เมื่อกี้เอากุ้งมาว่าจะใส่ส้มตำ ไปใส่แกงส้ม มากินกับส้มตำก็ได้ตัว หรือจะอะไรก็ได้ <laughs> ง่ายๆ แต่ก็อร่อย อิ่มได้ด้วย แกงส้มไว้กินตอนเย็น <laughs> ตอนเย็นอะไรต่อ ตอนนี้ก็บ่าย 3 แล้ว ตอน 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม กินข้าวเสร็จเข้าสวนนะ เอาไว้ให้พี่หมื่นชิม อันนี้นะ ไม่ได้เรื่องเลยเพื่อนๆ เอ้ย วันก่อนซื้อมาติดใจ วันนี้ไปซื้อมาสัก 2 ลูก เอ้ย 2 กิโล ผลสุดท้าย จืดชืดเลย บอกแล้วว่าไม่เคยซื้อ ซื้อไม่เคยได้อร่อยเลย จืดชืด วันนั้นซื้อมาติดใจ โอ้ย ชุดนี้ไปรอซะ 2 กิโล ผลสุดท้าย จืด อันนี้มีรสชาตินิดนึง ต่างกับของยายลิบลิ่วเลย ดูสีสัน ดูเนื้อน่าอร่อยเนาะ ของยายนะ จะเอาเมล็ดออกจากอันนี้ไม่ได้เลยนะ ที่ซื้อมาวันนั้นก็เอาเมล็ดออกจากตัวนี้ไม่ได้ ป่ะเพื่อนๆ โอ้โห อิ่ม แค่นี้ก็อิ่มได้เนาะ เออ ไป บายบาย คิดถึง คิดถึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ